พูดอะอยากจะได้ความสว่างถนนหนทางอะไม่ค่อยไม่ค่อยสว่างบางจุดก็มันยังมันยังมืดนะคะ
ความปลอดภัยแต่ก่อนนี้นะคะ ดีมาก แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกก็เริ่มจะมีขโมย โจรมางัดแงะร้านค้า
กว่าจะมาทำมาซ่อมให้ได้โอ้โหงานงานมันเยอะที่เนี่ย <laughs> งานก็เยอะ ไอ้ความที่ว่าที่จะซ่อมให้เสร็จเร็วมันก็คงจะยากค่ะแต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปก็ เราก็เห็นใจซึ่งกันและกันน่ะบางทีก็ไม่มีช่างเลยเราก็ต้องจ้างช่างมาทำเองค่ะ
ตอนแรกก็น่ากลัวอยู่นะว่ามันมัน มันยังไม่ถึงแบบ คนมันอยู่ยังไม่พลุกพล่านขนาดนี้เมื่อก่อนดูมันก็ยังเงียบๆแต่มันก็เป็นไม่มีเรื่องมีราวอะไรดูแล้วมันก็ดีอะ แรกๆแล้วพออยู่ไปอยู่ไปเออคนก็เยอะ พอคนเยอะแล้วก็มันก็มี เรื่อง ในชุมชนมันก็มีนั่นแหละ อ้าว เรื่องที่จอดรถบ้างล่ะอ่าทีนี้พอคนเยอะ ทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถแล้วการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอีก เนี่ยปัญหาก็โอ้ยเราก็เสียงทะเลาะกันมั่งอะไรมั่งเรื่องการนี่แหละ
ถ้าเคหะมีการจัดระเบียบขึ้นมา ถ้าทำอะไรที่อ่าที่อยู่อาศัยใหม่ ปรับปรุงใหม่อะไร ขอฝากไว้เลยเรื่องร้านอาหารเนี่ยมันสำคัญมาก เรื่องระบบระบายน้ำ แล้วจะต้องมีอะไรไหมกรองคัดกรองไขมันไหม ตรงนี้ต้องเคหะต้องทำแรก ๆเลย ให้เป็นระเบียบเลย
โครงการเคหะชุมชนทุ่งสองห้อง เป็นโครงการที่จัดขึ้นตามแผนเร่งรัดของการเคหะแห่งชาติ เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพื่อจัดเป็นที่อยู่อาศัยประเภทเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อย มีอัตราค่าเช่าไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน จัดสร้างบนพื้นที่ขนาด ยี่สิบเก้าจุดแปดสอง ไร่ ลักษณะอาคารเป็นแฟลตสูง ห้า ชั้นใต้ถุนโล่งจำนวน เก้า อาคาร รวม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า หน่วย นอกจากนี้ยังมีร้านค้าและส่วนบริการสาธารณะภายในชุมชนอีกด้วย ปัจจุบันบริเวณโครงการเคหะชุมชนทุ่งสองห้อง ได้มีการพัฒนาพื้นที่อย่างรวดเร็ว เนื่องจากเกิดการขยายตัวของเมืองออกจากศูนย์กลางเมือง ผนวกกับนโยบายของภาครัฐ ที่ได้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโครงข่ายระบบคมนาคมขนส่งมวลชน โดยมีโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิต และที่ตั้งสถานีอยู่หน้าโครงการเคหะชุมชนทุ่งสองห้อง จึงทำให้พื้นที่บริเวณโดยรอบเกิดการพัฒนาและมีศักยภาพมากขึ้น ซึ่งสวนทางกับสภาพของโครงการเคหะชุมชนทุ่งสองห้อง ที่ปัจจุบันมีการอยู่อาศัยมาแล้วกว่า สี่สิบ ปี ประกอบกับเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดเหตุอุทกภัยในพื้นที่ ทำให้โครงสร้างอาคารได้รับความเสียหาย และพื้นที่โครงการมีระดับต่ำกว่าถนนประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร ซึ่งปัญหาดังกล่าวส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยภายในชุมชนเป็นอย่างยิ่ง การเคหะแห่งชาติ ในฐานะหน่วยงานสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีบทบาทและภารกิจในด้านการพัฒนาที่อยู่อาศัย ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ได้ตระหนักถึงความจำเป็นของการฟื้นฟูและพัฒนาเมืองโครงการเคหะชุมชนทุ่งสองห้อง เพื่อแก้ปัญหาพื้นที่เสื่อมโทรมให้ดีขึ้น ทั้งทางด้านกายภาพ เศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม และเพื่อรองรับการพัฒนาที่อยู่อาศัย ให้เพียงพอตามกรอบนโยบายระดับประเทศ สร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำในสังคม รวมถึงการพัฒนาภาคเมืองและพื้นที่เศรษฐกิจบริเวณรอบชุมชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ด้วยการฟื้นฟูและพัฒนาเมืองสู่การเป็น Smart City ดังนั้น การเคหะแห่งชาติจึงให้ความสำคัญกับกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน และการยอมรับความเปลี่ยนแปลงของชุมชน โดยในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ทำการสำรวจเพื่อจัดทำฐานข้อมูลชุมชน ทั้งในด้านกายภาพ สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม รวมถึงความต้องการเบื้องต้นของผู้อยู่อาศัย ต่อการเข้าร่วมโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนทุ่งสองห้อง และการจัดโครงการอบรม เพื่อสร้างความสัมพันธ์ และองค์ความรู้ด้านการฟื้นฟูและพัฒนาชุมชนเมือง และสร้างเครือข่ายเพื่อการพัฒนาชุมชน ผลสรุปข้อคิดเห็นที่ได้จากผู้อยู่อาศัยในโครงการเคหะชุมชนทุ่งสองห้อง พบว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยกับโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนทุ่งสองห้อง เนื่องจากสภาพอาคารมีความทรุดโทรมไม่ปลอดภัยต่อการอยู่อาศัย ซึ่งหากการเคหะแห่งชาติดำเนินโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนทุ่งสองห้องจนแล้วเสร็จ ชุมชนจะมีความน่าอยู่อาศัย ทั้งทางด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อม ตัวอาคารจะมีความแข็งแรงมั่นคง ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีความเหมาะสมต่อการใช้ชีวิตในอนาคต และถือเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยในชุมชนให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
โอเคครับถ้าปรับปรุงแล้วจะดีขึ้นชีวิตดีขึ้นมันก็ มันก็ดีครับ นะครับผู้อยู่อาศัยก็มีความสุข
ทำอาคารตึกใหม่ใช่ไหมคะ อ๋อ ก็เห็นดีด้วยนะคะ เพื่อที่หนึ่งความเป็นระเบียบเรียบร้อยมันจะดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิม ความปลอดภัยก็จะดีขึ้นกว่าเดิม การจอดรถจอดลาเนี่ยเขาจะมีที่สำหรับจอดรถโดยเฉพาะใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะจัดอาคารที่เป็นเรื่องเอ่อร้านอาหารอาหารอะไรอย่างนี้ มันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น เป็นสัดเป็นส่วนขึ้น ก็เห็นดีด้วยค่ะ